ง่ายง่ายคำถามทอยง่าย อ่ะเดี๋ยวเราไปอยู่ฝั่งนี้ เมื่อกี้เราถามไปแล้วว่ากัปตันสูงเท่าไหร่ คราวนี้เรามาถามสลับกันว่าตอนนี้นะคะทอยน้ำหนักเท่าไหร่ น้ำหนักเท่าไหร่บอกให้สองหลัก สองหลักสองหลัก สองหลักสองหลัก เอาใบมาเอาใบมาเอาใบมาใบมา ลงท้ายด้วยเลขคี่อ่ะ อันนี้ใบแล้วนะนับ5ลงท้ายด้วยเลขคี่อ่ะ4 3 2 1เปิดค่ะ มีใครถูกไหม ด้านหลังโอ้โหด้านหลังกรี๊ดเหมือนถูกหวยเลยนะคะ67มีตอบถูกหนึ่งคน มา โดนเลยค่ะโดนทำโทษค่ะ โดนทำโทษแต่ดูหน้าตายิ้มแย้มนะสมยอมอ่ะให้เขาโดนทำโทษมา อ่ะคำถามที่สองค่ะของทอยคำถามที่สองถามว่าวันนี้ที่โรงเรียนนะคะกับโครงการแยกแลกยิ้มที่โรงเรียนบ้านปางไฮของเราเนี่ยนะคะ น้องทอย ใส่รองเท้าสีอะไร สีอะไรไม่รู้ เขาเอามาหลายคู่อ่ะ บอกเลยว่าเขามีหลายคู่เอานับ3 2 1หมดเวลาสีอะไรคะ สีขาว ถูกไหมอ่ะ ถูกไหมอ่ะเขียนยัง สีขาวไงสีขาวถูกต้องนะคะโอ้ สุดยอดอ่ะ คราวนี้อีกหนึ่งคำถาม นี่คือเขาใส่คู่เดิมเลยใช่ไหมทั้งคู่เลยใช่ไหมเพราะอันนี้มีสีมาด้วย ยังมีสีติดมาด้วยคำถามสุดท้ายอันนี้ง่ายมากนะคะเดี๋ยวเราจะมาถามว่าน้องทอยใช้โทรศัพท์มือถือยี่ห้ออะไร ยี่ห้ออะไร กัปตันใช้ยี่ห้ออะไรอ่ะ กัปตันใช้ iPhone แล้วทอยจะใช้อะไรนะนับ3 2 1หมดเวลา อ่ะโชว์ค่ะ มีไหมอ่ะiPhone ค่ะไม่เป็นไรค่ะ iPhone เป็นคำตอบที่ถูกต้องปรบมืออุ้ยเขาตอบถูกกันเยอะมากเลยนะ จะมีตอบถูก มีคนนี้ตอบถูกคนสุดท้ายตอบถูก3ข้อเลย ตอบถูก3ข้อเลยอ่ะสุดยอดเลยอะค่ะ แจกทุกคนสุดยอดเลยถือว่าเป็นนะคะแฟนคลับนะคะ น้องทอยตัวยง หอมแก้มเลยเหรอ อ่ะนะคะโอเค ขอเสียงปรบมือนะคะ ให้กับนะคะ ทั้งสองทีมด้วยโอ้อันนี้ก็เป็นเกมคำถามทายใจนะ